การให้เด็กได้เรียนรู้ด้านดนตรีเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่พ่อแม่สมัยใหม่ส่งเสริมให้ลูกๆได้เรียน มีหนังสือกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้ว หนังสือบอกเน้นว่าเป็นเวลาทอง หากเลยช่วงเวลานี้ไปแล้ว โอกาสการเรียนรู้อย่างรวดเร็วก็จะค่อยๆลดลง ในขณะที่ถ้าไปอ่านแนววอลดอร์ฟก็จะแทบเข้าใจสวนทางกัน อยากให้ลูกอยู่เฉยๆ ไม่เร่งอะไรมากมาย ให้จินตนาการเป็นของเล่นต่างๆ อย่างไม่มีขีดจำกัด เพื่อให้พลังของสมองและจินตนาการได้เติบโต ดูเหมือนสองแนวจะคิดขัดกันอย่างเลือกไม่ถูก แต่หลังจากที่ลูกผ่านการเรียนรู้ภาษาและเริ่มต้นเรียนดนตรีทำให้เข้าใจแนวคิดสองแนวนี้ได้มากขึ้น ดังนั้นภาษาและดนตรีมีความใกล้กันมาก คือทั้งภาษาและดนตรีคือการเชื่อมโยงการฟังสู่การสื่อสารผ่านเสียง อนุบาลวรรณลักษณ์จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์เด็กอัจฉริยะ จึงเปิดวิชาเปียโนหลังเลิกเรียน โดยครูผู้สอนจะฝึกให้อ่านออกเสียงตัวโน้ตและนับจังหวะให้ครบถ้วนถูกต้อง ถือเป็นการสร้างและปลูกฝังกระบวนการทางความคิดของเด็กๆให้เป็นระบบระเบียบ เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนที่จะเล่นจริง